ทุกคนครับ กลับมาตีลูกบอลอีกแล้ว <laughs> พอดีผมเห็นมันมีตรงนี้ด้วยเออจากดูเท่กันอื่นนี่ Doctor Stone อันนี้มันเป็น Doctor Stone นะนะมันอยู่ตรงกลางเลยนะต้องโหดแน่นอน มันคือ ดี อาร์ Doctor แต่ไม่มี Stone <laughs> อันนี้ฟีเลเฮ้ อะไรอะฟีล่าฟีล่าฟีล่าราคาหนึ่งแสนตอนนี้ผมมีหนึ่งแสนแล้วต้องเลือกสักตัวหนึ่ง วู อันนี้อะไรวีเหรอ W W U วูวูวูวะ ใครเนี่ยอ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว <laughs> แต่พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดชื่อไม่ได้ อ่ะ Doctor Stone มาแล้วมา นี่ unlock อันนี้หนึ่ง auto improve ก็คือทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นแรงขึ้น มากับเกมแรกของคลิปเดี๋ยวลองเลยแล้วกันหนึ่ง อ๋อมัน โหแดงโคตรแรงแดงโคตรไกลอ๋อแต่มันลื่นอ่ะ มันลื่นอ่ะ มันวิ่งแบบเบรกไม่อยู่กับเพื่อน เฮ้ย เราโปรเรา ฮะ เจ็ดสิบห้าวินคุณได้มาได้ยังไงครับเนี่ย อะ What the hell กิงเจ็ด ตามไป ตามไปอีก ตามไปอึบชุบถอยหลัง ปังเกือบปังไอ้ ปัง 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 ปังปัง ปัง อืมกดได้ไม่ทันอะ โอเค ทำไมเห็นเจ็ดสิบห้าเนี่ยไม่ชนะซักกระรอบผมเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวเนี่ยผมจะไปถึงเจ็ดสิบห้าแน่นอน <laughs> แป๊บเดียวเท่านั้นแหละโอ้โห ไปต่อไปต่อ ไม่เอาไม่เอาเฮียไม่เอาเสี่ยงเสี่ยง <laughs> เสี่ยงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โหอุกกาบาต <laughs> เฮ้ย ง่ายเกิน เฮ้ยอะไรอ่ะ ทักษะเบสบอลมีปะน่ะ เกือบเกือบเกือบปั๊บ ปั๊บลอยไป ปั๊บลอยไปปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอุ้ยอ้าว ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ย delay delay เมื่อกี้ delay อุ้ย อุ้ยเกือบ <laughs> ปั๊บปึ๊บ มันเร็วไปอ่ะเบรกไม่ทัน เหี้ยอะไรวะเนี่ย แปดวิน คนนี้คือชนะหรือยังครับเนี่ย ตอนนี้คือได้แรงมาจากอะไรครับเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย ได้แรงมาจากมาต่อมาต่อเกมที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย ฟาดไป ดึงปาบ ปาบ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  ปาบอุ้ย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 ปึ๊บอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อุ้ยโดนชน เรียบร้อย เอ้า ง่ายจุงเบย มันทำให้ลูกเร็วขึ้นหรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทัน หลังดีกว่า จะได้มีโอกาสในการคิดคำนวณ ปาบ อุ้ยยังได้อยู่นะ จะเขาใกล้ตุนทำไมเรา อ่ะ What? อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะงงจริง มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้คิดไม่ทัน What?
เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ เกือบ อุ๊ยฮะนะ นั้นเอาตานี้ไปตาท้ายแล้วกันเนาะ ฟาดตามไป ฟาด ปับปับ ปับปับ ปับ ปับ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 ฟืบโป้ง <laughs> นั้นจาดีก็วันนี้ไปก่อนนะครับ <laughs> กดติดตามเลยนะถ้าถ้าอยากเล่นด้วยก็คอมเมนต์มานะผมเป็น smurf เลยตอนนี้ smurf <laughs> เล่นสองคลิปบินสิบเลย ไง smurf ชัดๆนั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ